สวัสดีค่ะนักเรียนเนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะคุณครูแป๋วก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ยตามงานที่เราได้สอนกันไปเมื่อตั้งแต่ต้นสัปดาห์วันที่1วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะแล้ววันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียนลองใช้ความคิดลองใช้จินตนาการในการ เล่นเกม หลายๆคนนะคะชอบที่จะเล่นเกมชอบที่จะเก็บของรางวัลมีการแข่งขันนะคะแล้วเป็นเกมที่เกี่ยวกับวิชาวิทยาการคำนวณคือการนำสัญลักษณ์มาใส่เพื่อที่จะให้ตัวการ์ตูนเราเนี่ยเดินไปให้ถึงจุดหมายไปเก็บแครอทได้นะคะนักเรียนดูนะวิธีการใช้นะคะก็คือนักเรียนเนี่ยเข้าหน้า Google ก่อนเลยนะคะเสร็จแล้วนักเรียน search คำว่า เกม วิทยาการคำนวณนะขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนลงมาที่ เว็บไซต์ของ kruit.com นะคะให้นักเรียนไปคลิกเลยคำว่า Google เปิดตัวเกมฝึก coding นะคะลองไปหวดกันได้เลยคลิกเข้ามาปุ๊บนักเรียนจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนเลื่อนลงมานะคะเจอปุ่มข้างล่างสีฟ้าคลิกเข้าสู่การประลอง coding จะเจอหน้าตาของเกมแบบนี้นะคะ คลิกที่สามเหลี่ยมตรงนี้ได้เลย next รอโหลดแป๊บหนึ่ง มีแป่งแป่งเด้งขึ้นมาละ นะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนกากบาทออกไปเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินไปเก็บแครอทนะคะกากบาทออกไปเลย เสร็จแล้วนักเรียนเห็นแครอทที่อยู่ข้างหน้าไหมคะเราจะต้องให้ตัวกระต่ายเนี่ยไอ้เจ้าตัวกระต่ายเนี่ย เด้งมาเก็บแครอทโดยการนำสัญลักษณ์ของ coding ไปวางนะคะ แครอทมี2หัวเดินตรงอย่างเดียวไม่ได้เลี้ยวไปไหนเลยถูกไหมคะ เอามาวางเสร็จปุ๊บแล้วก็กด ให้เดินกดปุ่มสี ส้มๆให้เดิน ต้อง เห็นไหมได้คะแนนและทีนี้ก็จะเปลี่ยนด่านนะคะเขาก็จะเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆความยากก็จะ มีเรื่อยๆเริ่มมีลูกศรเลี้ยว มา ต่อกากบาทไปได้เลย เดินกี่ก้าว1 2เลี้ยว1 2แมนบอ ต้อง เรียบร้อยโอเคเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกนะ มีหลายด่านมากใครได้กี่คะแนนไหนลองแคปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะเอาไว้ลับสมองเอาไว้คิดเนาะว่าเราจะทำยังไงให้ตัวกระต่ายเราเนี่ยเก็บจำนวนแครอทเนี่ยได้มากที่สุดบ๊ายบาย